พลอยโต้ง ควงแขนสวีทภูเก็ตสยบข่าวลือเลิกรา คู่รักต่างวัย พลอย เฌอมาลย์ และโต้ง ทูพี ได้ออกมาสยบข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์สั่นคลอนด้วยการควงแขนกันไปพักผ่อนสุดชิลที่ภูเก็ต หลังจากที่ทั้งคู่ห่างหายจากการลงรูปคู่กันมานาน จนทำให้เกิดกระแสข่าวลือถึงเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่สั่นคลอนอยู่บ่อยๆ ล่าสุดพลอย เฌอมาลย์ได้โพสต์ภาพขณะไปพักผ่อนสุดชิลเช็คอินโรงแรมหรูอยู่ที่ภูเก็ต พร้อมฟาดความแซ่บด้วยบิกินี่ตัวจิ๋วอวดหุ่นปัง ซึ่งในอินสตาแกรมของโต้ง ทูพีก็ได้เช็คอินสถานที่เดียวกัน ความหวานทะลุเฟรม แม้ว่าจะไม่มีการโพสต์ภาพคู่ให้เห็นแต่แฟนๆ ต่างก็แอบดีใจยกใหญ่ เพราะความหวานทะลุเฟรมออกมาจนรับรู้ได้ จากการที่ทั้งคู่ไปพักผ่อนที่เดียวกัน และพลอย เฌอมาลย์ได้กดไลค์เพจของที่พัก งานนี้หลายคนต่างก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆกรี๊ดโดดๆมัมไปกดไลค์เพจของที่พักนี้ด้วยแสดงว่าไปด้วยกันชัวร์แดดกับมัมไปทีเดียวกัน อยากเห็นรูปคู่นะคะ ลุ้นตลอดคลิปเลยว่าจะถ่ายติดทูพีไหม ใดๆคือมัมสวยแซ่บมาก ใดๆคือเห็นทูพีก่อนทูพี มุมมองของชาวเน็ต บางส่วนมองว่าการที่ทั้งคู่ไปเที่ยวด้วยกันและไม่ได้โพสต์รูปคู่อาจเป็นเพราะต้องการความเป็นส่วนตัว หรืออาจเป็นเพราะต้องการสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆในอนาคต ส่วนบางส่วนมองว่าการที่ทั้งคู่ไปเที่ยวด้วยกันแต่ไม่ได้โพสต์รูปคู่อาจเป็นเพราะความสัมพันธ์ของทั้งคู่กำลังสั่นคลอน และต้องการหลีกเลี่ยงการถูกจับตามอง สรุป ถึงแม้ว่าจะไม่มีภาพคู่ให้เห็นแต่การที่ทั้งคู่ไปพักผ่อนที่เดียวกัน ก็ถือเป็นการสยบข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์สั่นคลอนได้เป็นอย่างดี และทำให้แฟนๆ ได้หายห่วง นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงให้เห็นว่าความรักของทั้งคู่ยังคงหวานฉ่ำ และหวังว่าในอนาคตทั้งคู่จะออกมาเผยภาพความหวาน ให้แฟนๆ ได้ชมกันอีก